สวัสดีครับพี่น้อง โอ้บ่ได้พ้อกันโดนแฮงนะครับตั้งแต่ปีที่แล้วมันก็บ่มีเวลา พอสิได้อัดคลิป อัปเดต รายงานเกี่ยวกับการสร้างบ้านสวน ตาม ยูทูป นะครับสร้างโดยตัวเองจักเทื่อนะครับ มื้อนี้มีเวลาก็เลยมา อ่า ปล่อยคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับตอนนี้ก็ หมด สามแสน กว่าแล้วล่ะครับพี่น้องหมด สามแสน กว่าแล้วครับรวมกับหัวทั้งหน้านี่ล่ะครับ มันก็ หนักเติบอยู่ตอนแรกว่าสิเฮ็ดน้อยๆเอาไปเอามามันเริ่ม บานออกบานออกนะครับ อ่ะก็ค่อยเฮ็ดไปเพราะว่าเราเฮ็ดด้วยตัวเราเองนะครับ การฉาบการหยังก็เรียบร้อยหมดนะครับเข้าหน้าต่างเรียบร้อยไปแล้วนะครับจนได้ต่อโค้ง ครัวออกมาแล้วนะครับ ต่อโค้งครัวออกมานะครับ กับ ต่อ เขาเรียกมุกหน้าบ้านนะมุกหน้าบ้านผมก็ต่อออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไล่ เชื่อมไล่ออกเฮ็ด กันนะครับก็สิได้แต่ละอาทิตย์นี่ก็ยากหลายเติบอยู่เพราะว่าเราเฮ็ดแต่วันอาทิตย์นะ นี่ตอนนี้ ตอนนี้ผมก็ไล่ ยิง หลังคานะครับ ขึ้นไล่ยิงหลังคาที่ต่อเชื่อมออกมาทางหน้าบ้านนะครับตัวนี้ แม่บ้านเป็นคน ยืน หลังคาเหล็กให้ ผมก็เป็นคนขึ้นไปยิงไล่ยิง อ่ะ ก็พอได้อยู่แต่ว่ามันก็เมื่อยครับเพราะว่า หลังคาเหล็กอ่ะมัน มันหนักมันหนักแล้วแม่บ้านก็บ่ค่อยมีแรงปานใดก็ มันก็ต้องใช้วิธีแบบว่า เอาเสือกม้วนเอาเสือกม้วนหลังคาเหล็กแล้วก็ค่อย ยื่นยื่นยื่นให้กันแล้วก็ ปกไปเรื่อยนะครับปกไปจน มันหมดพู้นล่ะ แล้วก็ยังมา ไล่ยิงนำก้น ไล่ยิงนี่ ผมสิบอกว่า เราต้องหาอิหยังก็ เอา เอาอันนี้ตีเอาเขาเรียกหยังน้ำเต้าตีนะครับตีตรงคานเราสิยิงบ่บ่พลาดจัก จักอันเลยนะครับตอนแรกผมก็บ่เป็นนะ ผมก็บ่ได้ใช้น้ำเต้าตีผมก็กะเอาหลุย มีหลุยมีหลุยออกจากแปหลังคารั่วแทนที่สิได้ดีก็เลยบ่ได้ดี <laughs> มันรั่ว เอ่อก็ต้องเอาซิลิโคนมายามาอัด ช่วงหลังมาโอ้เขาบอกเคล็ดลับก็เลยได้เฮ็ดตามเขาโอ้มันก็เลยแม่นเออก็เลยแล้วนะครับแล้วเห็นบ่ครับต่อออกไปทางหน้าสามเมตรห้าสิบนะครับ แล้วก็ ต่อ ออกออกมาทางหลังนี่เฮ็ดเป็นครัว สี่เมตร มันก็เลยบานนะงบก็เลยเริ่มบานขึ้นไปเรื่อยๆพอหลังจากนั้นผมก็เริ่มเข้าประตูหน้าบ้าน บอกเลยว่าการเข้าประตูหน้าบ้านนี่ เป็นหยังที่ยากแรงเพราะว่าแค่ประตูหน้าบ้านสองบานนี่ผมใช้เวลาอยู่ สามมื้อครับสามมื้อนี่คือสามอาทิตย์เลยครับเกือบเดือนหนึ่งเต็มๆเลยที่ผมคุมเข้าประตูหน้าบ้าน หม้องใดมันบ่ได้ผมก็ต้องเจียต้องปาดออกมีปาดประตูพร้อมเด้เพราะว่าเราบ่เป็นนะเราก็ค่อยเฮ็ดเอา หลังจากนั้นก็เจาะ เจาะลูกบิดเจาะอันนี้เข้า มือจับ อ่าก็สิได้นี่ จนข้ามปีแล้วครับได้ส่ำนี้ พอแล้ว แล้วมันก็สิออกมาแบบเป็นบ้านหลังหลังใหญ่นะครับช่วงนี้ก็บ่ได้งุมสวนเลยบ่ได้งุมมีแต่รดน้ำกกไม้อย่างเดียว ก็มีอยู่ ลองทดลองปลูกข้าวในอั่น เขาเรียกหยังก่อในล้อยาง ได้ลองได้ลองปลูกข้าวในล้อยางอยู่นะพอมันมีเวลาหน่อยหนึ่ง พอได้พักผ่อนหน่อยหนึ่งผมก็ มาพลิกล้อยาง แล้วก็ลองปลูกข้าวเบิ่งว่ามันสิได้ผลผลิตบ่นะ เออก็บ่หลายดอกประมาณ สิบกว่าล้อนี่เห็นบ่ครับเอาปูนที่เหลือยาก้นก้นมัน พอยาก้นแล้วก็ขุดดินใส่ถมแล้วก็ลองปลูกเบิ่งว่าเออมันสิได้ผลบ่นะ ถ้ามันได้ผลผลิตดีเรายังสิสานต่อคันมันบ่ได้เราก็ บ่เอาเราต้องถอยนะครับเราก็ต้องเอาล้อยางไปเฮ็ดอย่างอื่นนะครับ นี่ความก้าวหน้ามันก็ประมาณนี้นะครับ พวกหน้าต่างอิหยัง ก็เข้าเองหมดนะครับเข้าเองหมดพอเราได้แล้วเราก็เข้าเองหมด หลังจากแล้วนี่ผมก็สิทำการก่อเสาหน้านะครับก่อก่อเสาโชว์นี่ลักษณะแบบนี้นะครับนี่ก็ก่อไปแล้วแล้ว พอก่อแล้วแล้วผมก็สิ จับเหลี่ยมเสาแล้วก็สิทำการสาบนะ จับเหลี่ยมเสาผมก็ใส่อ่า เหลี่ยมสำเร็จคือเก่านะครับเพราะว่าเราจับจับเสียมเขาเรียกจับเสียมบ่ภาษาไทยอ่า จับเสียมเราก็ใส่เสียมสำเร็จเห็นบ่ครับแม่บ้านก็ซอยเป็นคนซอยบางเทื่อก็มีเร่งเหลี่ยมบ่ตรงกับปานนั้น อ่าก็พยายามเฮ็ดให้มันได้เนาะ อ่าก็มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับ อ่า นี่ตอนที่เขามันยาวเลยเด้อครับนี่ตอนนี้นี่ผมถ่ายนี่เขามันยาวแล้ว ก็คิดว่าเฮ็ดโดนปานใดล่ะครับจนเขามันยาวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบแค่นี้ล่ะครับ สวัสดีครับ